สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เรามาทักทายกันในสวนนะคะ วันนี้แลนแลนจะมาอัปเดต อัปเดตบอนสีในสวนให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะคะ หลังจากเมื่อเดือนที่ผ่านมานะ ก็ได้แบ่งปันบอนสี ทั้งทั้งตัวเองไลฟ์สด แล้วก็มีมีลูกค้าเข้ามาที่สวน ก็ทำให้ไม้ต้นใหญ่ๆ ต้นที่เราพร้อมแบ่งปัน ก็หมดไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ แลนแลนก็เลยมาขึ้นกระถางหกนิ้วไว้ไว้ใหม่เพื่อรอให้เขาโต เพื่อจะแบ่งปันต่อนะคะ ก็คือจะมีตู้นี้ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ ขึ้นกระถางหกไว้ทั้งหมดเจ็ดตู้นะคะ ซึ่งในสวนเรามีแค่มีแค่สิบสองตู้นะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี่ค่ะ เป็นไม้ เป็นไม้กระถางหกนิ้วนะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมามันมันไม่ค่อยมีแดดเนาะ ไม้มันก็เหมือนจะจะยืดๆหน่อยๆ ตู้นี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นอ่ะ เสริมมงคล นี่เป็นโวเคโน และด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นเจ้ารับทรัพย์ เนี่ยเจ้ารับทรัพย์ หอคำหลวง พับเปิลบี แล้วก็จะมีเลกาซี่ ตัวนี้ก็โวเคโนนะคะ ก็มีลูกไม้ ด้านในก็จะมีเพชรพญานาค มีไม้อยู่อยู่หลายชนิดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตู้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาผู้ชมไปดูตู้ต่อไป เจ็ดตู้ นี่อีกหนึ่งตู้ค่ะ ไม้เพิ่งจะขึ้นกระถางหกนิ้วนะคะ ไม้ขึ้นเพิ่งจะขึ้นอ่ากระถางหกนิ้ว อีกสักประมาณเดือนหนึ่งค่ะ เดือนหนึ่งก็จะฟูๆนะคะ เดือนหนึ่งก็จะฟูๆ เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะสนใจไม้ของแลนนะคะ อีกประมาณเดือนกว่า เดี๋ยวจะลงรูปให้ให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ แบ่งปันราคาเบามากเลยอ่ะ เข้ามาที่สวนเนี่ย เข้ามาที่สวนก็จะมีเนี่ยอย่างกระถางกระถางหกนิ้วแบบนี้นะคะแลนแบ่งปันอยู่ที่สามกระถางร้อยเท่านั้นนะคะ ก็คุณก็แวะมาที่สวนได้ เบอร์โทรขึ้นให้ใต้คลิปนะคะ สอบถามได้เลย นี่กระถางหกนิ้วนะคะ มาคัดได้เลย นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ กระถางหกนิ้ว ตู้นี้ก็ แดดแดดมันส่องเนาะแสง มันมันย้อนแสงนิดนึง จะมีไม้อยู่หลายชนิดนะคะ เราจะคละคละปนปนอยู่ อีกเดือนหนึ่งอะฟูแน่นอนค่ะ อีกเดือนหนึ่งสวยๆฟูๆแน่นอน เพราะว่าเพิ่งจะเพิ่งจะเปลี่ยนเป็นกระถางหก แล้วมาตู้นี้ค่ะ ตู้นี้ก็จะมีทั้งกระถางหก แล้วก็ <laughs> มีกระถางสี่ปนอยู่ตรงเนี้ย ลูกไม้นะคะ ตรงนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้หน้าชมพูสวยๆ เนี่ยพ่อค้าแม่ค้านะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ แลนแลนแบ่งปันอยู่ที่สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ สนใจเข้ามาเข้ามาชมไม้ในสวนได้เลยค่ะ กระถางหกนิ้วค่ะ เนี่ยที่เห็นอยู่นี่หกนิ้วทั้งนั้นเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ แต่ถ้าท่านใดจะให้ส่งนะคะ จะให้ส่ง จะส่งแบบถอดออกจากกระถางห่อตุ้มไปนะคะ เพราะว่าถ้าส่งทั้งกระถางอ่ะ ค่าน้ำหนักไม่ไหวค่ะ แล้วก็ค่าส่ง ค่าส่งเนี่ยแลนคิดอยู่ ทุกบ้านนะคะ เหมาเหมาอยู่ที่ อยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ สามต้นสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้ก็จะมีหลายอย่างหลายชนิดค่ะ ถ้าอ่า เอฟ ซี ทางบ้านท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ อยู่ในกระถางหกนิ้วถอดออกจากกระถางห่อตุ้มไปนะคะ ไม้ต้นใหญ่แล้ว คัดไม้สวยๆให้เลยค่ะ ไม้ต้นใหญ่ๆสวยๆค่ะ วันนี้ถ่ายแบบยังไม่เจาะจงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าไม้อ่า มันต้องอีกเดือนหนึ่งอะที่ที่พี่พร้อมจำหน่ายไม้ไซส์ใหญ่ๆเนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าท่านใดสนใจอะเบอร์อยู่ใต้คลิป คุณสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ สามารถแอดไลน์มาได้แล้วก็ขอดูไม้กัน มันก็จะมีหลายอย่างหลายชนิดอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปนะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ คุณคุณซื้อกี่ต้นก็เจ็ดสิบบาทค่ะ แต่ถ้าพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาในสวนนะ มีแจกมีแถมค่ะ ราคาเบาๆ ไปทั้งกระถางค่ะ มาดูตู้นี้ ตู้นี้ ตู้นี้ส่วนใหญ่เราจะเก็บเป็นแม่พันธุ์นะคะ ถ่ายโชว์ให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเก็บเป็นแม่พันธุ์ แลนแลนเก็บแม่พันธุ์บอนสีนี่นะ อยู่สองตู้ อีกตู้หนึ่งอ่ะ ถอดออกจากกระถางแล้วก็เทดินใส่ในตู้เลยนะคะ ปลูกแบบเอาเหน็บเหน็บไว้ในตู้เลยอ่ะ เพราะว่าพื้นที่เราไม่พอเนาะ เราก็ต้องเลี้ยงแบบนั้น อันนี้ลูกไม้ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้ อันนี้ Pink Lady ที่ผ่านมามันร่มอ่ะ มันร่ม แล้วก็อ่าในสวนมันก็มันมัน แสงมันไม่ค่อยได้ค่ะ ไม้ก็จะยืดๆหน่อย เนี่ย อันนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ เอาไปสนามประกวดได้ไหมเนี่ย ลูกไม้ต้นเนี้ย ได้ไหม อันนี้จะมีลูกไม้แล้วก็จะมีแตงไทยนะคะ นี่ก็อ่า เป็นแตงไทยอีกหน้าหนึ่ง ตู้นี้แม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปค่ะ วันนี้มาอัปเดตไม้ ในตู้ให้ผู้ชมได้ชม นี่ตู้นี้ก็จะเป็นไม้จำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ ตู้นี้ก็เป็นไม้จำหน่าย อันนี้เป็นลูกไม้ นี่ลูกไม้บอนกาบหูตันค่ะ ฮาร์ทบีท สาวบ้านใหม่ คุ้มทรัพย์ด่าง ลูกไม้ ต้นนี้ใบหอกก็ลูกไม้ค่ะ เศรษฐีสุพรรณ นี่ก็ลูกไม้ ต้นนี้ก็ลูกไม้ ต้นนี้รักเอ่ย ส่วนนี้ก็ซันเซ็ตสกาย สีชมพูตรงนี้ก็ลูกไม้ค่ะ อันนี้มันเป็นบัวบัวกันหาไหมคะ โวเคโน แม่ฟ้าหลวง จี สอง ตู้นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ แบ่งปันอยู่ที่สามต้นหนึ่งร้อยบาทนะ ใครสนใจ ใครสนใจเบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วก็มาตู้นี้ค่ะ เนี่ยก็เพิ่งจะขึ้นกระถางหกนิ้วไว้นะคะ ไม้ยังไม่โตยังไม่ฟูนะ อันนี้เป็นเป็นบอนบอนกาบบอนกาบเวลากัดสีนะ สี สีชมพูแดงเลยนะคะ สีสวยมาก มีลูกไม้ แม่ฟ้าหลวง รักเอ่ย ไม้ยังไม่ฟูเห็นไหมคะ ต้นก็ยังเล็กอยู่ เพราะว่าเราเพิ่งจะเปลี่ยนกระถาง แล้วก็มาด้านนี้ ส่วนตู้นี้นะคะ ตู้นี้จะเป็นแม่พันธุ์ ตู้นี้ ตู้นี้แลนอ่าถอดออกจากกระถางอะแล้วก็เทดินใส่ตู้เลยนะ แล้วก็ปักปักปอนไว้ ตู้นี้ก็เป็นไม้จำหน่ายเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นอ่า ซับประสาน นางราสด พลิงเลดี้ ชายชน สุรีฉาน เพชรแสนมณี ตู้นี้ ตู้นี้แลนแบบ อ่า ลิใบออก ลิใบออกเห็นไหมคะเนี่ยเขาเพิ่งจะโผล่ขึ้นมา เราลิใบเขาออก เพราะว่าเขาเขายืดอ่ะ เขาสูงเขายืด เพราะว่ามันมันอยู่ในร่ม เมื่อ แทบจะเรียกว่าเป็นเดือนเลยนะคะ ที่อย่างอย่างหน้าฝนเนาะหน้าฝนเนี่ยมันมันก็จะไม่มีแสงเนาะ แล้วแล้วพื้นที่ในสวนของแลนมันก็ยิ่ง มันก็ยิ่งร่มอ่ะ ไม้มันก็เลยยืด ไม้ยืดแล้วมันก็ไม่สวย ทีนี้พอไม้ไม้มันยืดมากๆ เราก็ต้องใช้วิธีลิใบออกและให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เพราะว่าถ้าเขาได้แสงแล้วเนี่ยเขาก็เขาก็จะออกมาฟอร์มสวยเหมือนเดิม ใครสนใจสอบถามมาได้นะคะ มีไม้อยู่หลายชนิด หลายอย่างหลายชนิดเลย ไม้สวยๆ สาม สามต้นหนึ่งร้อยบาท ส่งแบบถอดออกจากกระถางห่อตุ้มนะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านใดเข้ามาที่สวนนะ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เวลาเข้ามาที่สวนเราก็ต้องให้ไปทั้งกระถางเนาะ ก็ต้องอซื้อไปทั้งกระถาง เพราะว่าเขาเอาไปเอาไปจำหน่ายต่อ เข้ามาได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตไม้ในสวนให้ผู้ชมได้ชมค่ะ แล้วนี่ค่ะผู้ชมคะแลนแลนมีมีเปราะแบ่งปันด้วยนะคะ มีเปราะแบ่งปันด้วย เปราะเนี่ย เป็นสมุนไพรมหัศจรรย์นะคะ มีความสวย สามารถทานได้นะคะ สามารถทานได้เนี่ย ยอดของเขาแบบนี้เขาแตกออกมาแบบนี้เนาะ เราก็ตัด ตัดยอด เอาไปอ่าเอาไป เอาไปหั่นหั่นฝอยๆเจียวไข่ก็ได้ หรือว่าไปห่อเมี่ยงก็ได้ กินกับน้ำพริกได้ ได้หมดเลยนะคะ เป็นผักชนิดหนึ่ง เป็นผักชนิดหนึ่งค่ะเนี่ย เราตัดออกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขาก็แตกใบขึ้นมาใหม่ แตกใบขึ้นมาใหม่ คือ คือเรา เรา คือเราไม่ดึงอ่ะ เราใช้ตัดเลย ตัด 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 แล้วเขายิ่งแตกนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ เปราะสวยๆแบบนี้เลย เนี่ย ถ้าใครสนใจเปราะนะคะ สวยๆแบบนี้นะ อันนี้แลนแบ่งปันอยู่ที่กระถางละสองร้อยนะ สองร้อยทุกต้นทุกกระถางค่ะ แล้วค่าส่ง ค่าส่งก็ อันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ ขอเป็นกระถางนะ ค่า ค่าส่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาท ค่าส่งเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท เอางี้ดีกว่า กล่องนึงเนี่ย เราบรรจุกล่องนึงเนี่ย กล่องนึงมัน มันจะใส่ มันจะใส่ได้ประมาณสามกระถางเนาะ สามกระถาง สองถึงสามกระถาง เอาเป็นว่าถ้าใครซื้อสามต้น แลนก็คิดอยู่ที่เจ็ดสิบบาท ใครซื้อต้นเดียวก็คิดค่าส่งเจ็ดสิบบาทเช่นเดียวกัน ให้สามต้นนะ ให้สามต้นเนี่ย อันนี้จะออกด่างขาว ส่วนนี้จะออกด่างแบบนี้ค่ะ ออกด่างๆแบบนี้ ส่วนนี้จะออกสีทอง สีสวยแบบนี้ค่ะ สองร้อยบาทนะ สองร้อยบาททุกต้นทุกกระถาง นี่ เปราะ ทานได้นะคะ ทานได้ ถ้า ถ้าใครอยากรู้นะ อ่า แลนแลนมีทำคลิปเอาไว้ตอนที่เข้าสวนเป่งเปาฟาร์ม ตอนที่เข้าสวนเป่งเปาฟาร์ม แล้วก็น้องเขาก็ อ่า ทำกับข้าวให้ แล้วเราก็เอาใบเปราะไปห่อเมี่ยงกัน เนี่ยเห็นไหม เขาแตกหน่อออกมา แล้วขยาย เนี่ยถ้ามีสองหน่ออย่างเงี้ย คุณเอากลับไปนะคะ คุณสามารถแยก แยกขยายได้เลยนะคะ แยกออกมาได้เลย คุณก็จะได้สองต้นไป เปราะค่ะ เปราะ เปราะด่าง เปราะสวยๆแบบนี้ค่ะ กระถางละสองร้อยบาท สนใจสอบถามมาได้นะคะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปค่ะ แอดไลน์ได้ด้วยนะ เบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปคุณสามารถแอดไลน์ได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจเปราะก็สอบถามมาได้ วันนี้มีแบ่งปันทั้งเปราะแล้วก็บอนสี ค่าส่ง ค่าส่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ค่าส่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาท ท่านใดสนใจสอบถามมาได้ค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ